อันนี้ จะ <laughs> พ่อบุญส่งเหรอ
ครับ
ชื่อเต้ยเต้ยทำรายการตามหาคนที่พลัดพรากจากกัน
อ๋อ
ครับผมอันนี้ไปขอให้ท่านรองเขาช่วยเหลือที่อบต.มาคือมีพี่สาวเขาจะตามหาน้องชายที่พลัดพรากจากกันชื่อบุญส่งภูลเจริญเหมือนกันเขาบอกว่าน้องชายของเขาเนี่ยอดีตเนี่ยนะเขาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวอยู่ที่อยุธยา
ชื่ออะไร อ๋อไม่ใช่คนละ
เหรอแล้วยกน้
นามสกุลมันเยอะจ้ะ
องชายที่ชื่อบุญส่งภูลเจริญเนี่ย ให้กับพ่อแม่บุญธรรมที่เป็นคนฉะเชิงเทรา
เออ มันตรงกันหลายคนเรา
เหรอแต่ก่อน
<laughs> อันนี้ไม่ใช่แล้วผมคนโตเลย
อ๋อเหรอ
ลูกชายคนโต
แล้วเขาไปเดินดันไปเจอ พ่อชื่อพ่อเดียวกันอ่ะ
พ่อชื่อผิว
ในบัตรมี
ใช่ใช่ใช่พ่อของพ่อชื่อผิวใช่ไหม
อ่า พ่อผมน่ะชื่อผิวพูนเจริญ
พ่อผิวภูลเจริญ มีพ่อรู้จักคนชื่อคล้ายพ่อในแถวแถวนี้อีกไหมมีอีกไหม
ไม่มีอาจารย์